สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะมาทำเมนูคั่วไข่นำ้กินจ้ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปจ้ะ น้ำนี่ก็กะเอานะจ๊ะ แล้วแต่เราทำมากทำน้อยอะจ้ะ เครื่องที่จะแกงของยายยุงก็มีหอมแดงทุบ แล้วก็พริกสดตำจ้ะ ตำพอแหลกจ้ะ แล้วก็มีตะไคร้ทุบจ้ะ ใส่ลงไปให้มันหอมจ้ะ ความเผ็ดก็แล้วแต่เรานะจ๊ะ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยก็ ลดพริกลงก็ได้จ้ะ ของยายยุงก็จะประมาณนี้จ้ะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาร้าจ้ะ ผงปรุงรสจ้ะ แล้วก็ผงนัวหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวยายยุงขอชิมดูก่อนจ้ะ เดี๋ยวยายยุงขอเพิ่มน้ำปลานิดนึงจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวใส่ไข่ลงไปอีกมันก็จะจืดลงอีก น้ำเดือดแล้วยายยุงก็จะใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ผักที่ยายยุงจะใส่ก็มีต้นหอมจ้ะ แล้วก็ผักชีลาวจ้ะ แล้วยายยุงก็จะใส่ไข่ไปเลยจ้ะ ไข่ยายยุงใช้ 4 ฟองจ้ะ ไข่นี่แล้วแต่เรานะจ๊ะ ชอบกินเยอะก็ใส่เยอะหน่อย แต่ถ้าชอบกินน้อยก็ใบสองใบแล้วแต่เราจ้ะ ตีให้มันแตกนิดนึงจ้ะ รสชาติก็ได้ที่แล้วจ้ะ ผักเราก็สุกดีแล้วจ้ะ สุดท้ายยายยุงก็จะใส่ใบแมงลักลงไปเลยจ้ะ หอมจ้ะ ได้ที่แล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า